Na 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 nothing but na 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 nothing but iCON 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆวงเกิร์ลกรุ๊ปที่หลายๆคนนั้นเนี่ยน่าจะรู้จักกันนะครับนั่นก็คือวง HOT ISSUE นั่นเอง ในตอนนี้นะครับทางค่ายของ HOT ISSUE ก็ได้มีการประกาศข่าวที่ทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยต้องรู้สึกเศร้านะครับเพราะในตอนนี้นะครับ HOT ISSUE นั้นจะยุบวงอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งการประกาศยุบวงครั้งนี้นะครับก็เป็นการประกาศยุบวงก่อนที่ HOT ISSUE นั้นเนี่ยจะครบรอบเดบิวต์อย่างเป็นทางการ 1 ปีอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับโดยทางค่ายต้นสังกัดของ HOT ISSUE นะครับนั่นก็คือ S2 Entertainment ได้มีการออกมาประกาศข่าวนี้กับแฟนๆให้ได้รับทราบกันนะครับโดยจดหมายจากทางค่ายนั้นเนี่ยได้มีการบอกเอาไว้ว่า สวัสดีนี่คือ S2 Entertainment อันดับแรกเลยเราอยากจะขอโทษที่กระจายข่าวนี้กระทันหันไปยังแฟนๆที่คอยสนับสนุนและก็คอยมอบความรักให้กับ HOT ISSUE เสมอมา หลังจากการพูดคุยกับศิลปินของเราเป็นเวลานานมากๆ บริษัทและสมาชิกได้ร่วมกันตัดสินใจที่จะทำการยุติสัญญาและก็ยุบทีม ทางบริษัทได้มีการทำงานและร่วมกันทำงานกับศิลปินอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ แต่สุดท้ายการตัดสินใจนี้ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทางบริษัทจึงขอแสดงความเสียใจและขอบคุณแฟนๆเป็นอย่างมากที่คอยรักและห่วงใยสาวๆ HOT ISSUE มาจนถึงปัจจุบันนี้ โปรดติดตามกิจกรรมในอนาคตของสมาชิกทุกคนใน HOT ISSUE ต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆ นี่ก็เป็นประกาศจากทางค่ายต้นสังกัดของ HOT ISSUE นะครับที่ออกมาแจ้งข่าวกับแฟนๆว่า HOT ISSUE กับทางบริษัทนั้นได้มีการพูดคุยกันแล้วว่าจะต้องยุติสัญญาแล้วก็ยุบวง HOT ISSUE ไปนะครับเนื่องจากว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและก็การทำงานต่างๆเนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับก็เลยต้องพูดคุยกัน แล้วก็ทำการยุบวงไปในที่สุดนั่นเอง ซึ่งสาวๆ HOT ISSUE นั้นนะครับก็ได้มีการเดบิวต์มาเมื่อวันที่ 28 ของเดือนเมษายนนะครับซึ่งเพิ่งจะเดบิวต์มาในปี 2021 นี้เองนะครับกับเพลงแรกของพวกเธอนั่นก็คือเพลง GRATATA นะครับในตอนนี้เนี่ย MV ของเพลงเดบิวต์ของพวกเธอก็มียอดวิวสูงถึง5ล้าน9แสนกว่าวิวนะครับแถมยังมียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง 5.9 หมื่นไลค์เลยแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็คอยติดตามผลงานของสาวๆ HOT ISSUE มาตั้งแต่เดบิวต์เลยนะครับด้วยคอนเซปต์ที่น่าสนใจ ซึ่งสาวๆ HOT ISSUE นั้นนะครับก็ได้มีการคัมแบ็กอีกครั้งด้วยซิงเกิลอัลบั้ม iCON นะครับโดยก็ใช้ชื่อเพลง title ว่า iCON นั่นเองโดยวันคัมแบ็กของพวกเธอนั้นก็คือวันที่ 29 เดือนที่ 9 ของปี 2021 ที่ผ่านมาได้ไม่นานนี้เอง แต่ว่าหลังจากวันนั้นมานะครับสาวๆ HOT ISSUE เนี่ยก็ไม่ได้มีการปล่อยเพลงอะไรออกมาอีกเลยแฟนๆนั้นเนี่ยก็คอยติดตามแล้วก็คอยถามหาด้วยความคิดถึงนะครับเพราะว่าก็มีหลายๆ คนที่ติดตามสาวๆวงนี้อยู่ จนมาถึงวันที่ 22 นี้เองนะครับทางค่ายต้นสังกัดนั้นก็ออกมาแถลงข่าวออกมาประกาศกับแฟนๆแล้วว่าสาวๆ HOT ISSUE นั้นจะทำการยุบวงลงก่อนที่จะครบรอบวันเดบิวต์ของพวกเธอ ซึ่งเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับแฟนๆหลายๆ คนเลยที่ติดตาม HOT ISSUE มาตั้งแต่เดบิวต์นะครับก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ออกมาบอกว่าเสียดาย มากๆเลย เพราะว่าเพิ่งจะ comeback ไปด้วยเพลง ICONS นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะติดหู ดูเหมือนว่าทางค่ายนั้นจะลงทุนกับ MV แล้วก็การทำเพลงของสาวๆอยู่ไม่น้อยเลย ไม่คิดว่าทางค่ายแล้วก็สาวๆจะตัดสินใจยุบวงนะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าอยากให้ทางค่ายแล้วก็สาวๆเนี่ยลองสู้ไปด้วยกันอีกสักนิดนะครับการ comeback อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นผลดีกับสาวๆก็ได้ถ้าหากว่าเจอคอนเซปต์ที่เหมาะกับวง เจอเพลงที่เหมาะกับสาวๆนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าทางค่ายกับสาวๆได้ตัดสินใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกาศยุบวงออกมาก่อนที่จะครบรอบเดบิวต์ของพวกเธอเป็นเวลา 1 ปีเนี่ยอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 22 แล้ว ซึ่งสาวๆเนี่ยก็เดบิวต์มาในวันที่ 28 เมษายนนี้เองนะครับแฟนๆหลายๆคนที่เตรียมโปรเจกต์หรือว่าคิดโปรเจกต์เกี่ยวกับการฉลองครบรอบเดบิวต์1ปีของสาวๆเนี่ยก็ต้องหยุดกันไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆนะครับแล้วเราเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆที่ติดตามสาวๆ HOT ISSUE มาตั้งแต่เดบิวต์นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าสมาชิกแต่ละคนใน HOT ISSUE นั้นจะเลือกเดินทางเส้นไหนต่อนะครับจะเดินทางต่อในวงการบันเทิง K-POP ของเกาหลี หรือว่าสมาชิกคนไหนจะเลือกเดินทางไปทางไหนก็มารอติดตามแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับไม่แน่นะครับว่าสาวๆจาก HOT ISSUE เนี่ยอาจจะมีการฟอร์มวงกันขึ้นมาใหม่หรือว่าจะไปเป็นเด็กฝึกหรือว่าไปเซ็นสัญญากับค่ายไหนอีกนะครับก็รอติดตามกันไว้ได้เลย ที่สำคัญแฟนๆของ HOT ISSUE อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสาวๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับสาวๆวง HOT ISSUE ให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับทราบกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ HOT ISSUE นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการนะครับเป็นการประกาศแบบสายฟ้าแลบเลยก่อนที่จะครบรอบเดบิวต์1ปีของพวกเธอด้วยซ้ำมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากให้กำลังใจสาวๆ HOT ISSUE ทั้ง 7 คนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP มาเล่าให้ทุกคนฟังรอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ